ป้าตรี Family สวัสดีค่ะ เรามาดูกันนะคะป้าตรีได้ขนมปังจากเพื่อนบ้านเขาอบใหม่ๆค่ะ ร้อนๆ เขาเอามาให้ค่ะ เพื่อนบ้านจากเพื่อนบ้านนะคะ เขาอบเอง เพื่อนบ้านน่ารักค่ะ ก้อนใหญ่ๆ เขาจะใช้แป้ง แป้งดำนะคะ ไม่ใช้แป้งขาว หอมมากค่ะ ร้อนๆค่ะ เพิ่งสุก จากเตาเลยนะคะ อบร้อนๆจากเตา เพื่อนบ้านน่ารักค่ะ วันนี้เขาอบขนมปังแล้วก็เอามาฝาก เห็นไหมเพื่อนๆ ขนมปัง จากเพื่อนบ้าน เขาจะใช้แป้ง แป้งดำ เขาเรียกอะไร แป้งไม่สกัดสีแค่แป้งธรรมชาติ แป้ง ออร์แกนิก ไม่ใช้แป้งขาวค่ะ ใช้แป้งดำ โอ้ว้าว หอมมาก